สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ New Toyota Camry ACV 70นะครับตัวนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับของ Toyota นะครับตอนนี้เขาก็เอามาลงกับรุ่นของ Camry ตัวใหม่ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับลายล้อเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับกับล้อของรถรุ่น Minor Change นะครับจะแตกต่างกันแค่สีนะครับโทนสีของล้อแม็กเท่านั้น นะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ 5 รู Toyota มาตรฐานทุกคันนะครับ Alphard Vellfire Camry Vigo Revo ตัวเตี้ย Innova Estima ใส่ได้หมดแล้วก็ Corolla Cross ด้วยละกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับเดี๋ยวยางร่วงนะครับโทษทีนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับมีตาโตโยต้าอยู่นะชัดเจน นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ18นะครับ ขอบ18นะครับความกว้างนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่8นิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่50นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่50นะพอดียางร่วงนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราตั้งที่ใหม่ นะครับ ขอบคุณพี่โจ้นะครับผม นะครับ เห็นโทนสีไหมครับล้อตัวนี้จะเป็นโทนสีรมดำ นะครับก็สวยงามชัดเจน นะครับสนใจสอบถามมาได้เรามีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับพอดีก็มีเทิร์นรับเข้ามาจากคุณลูกค้ามาเปลี่ยนล้อ นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ